สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องนี้นะครับไว้แวนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายพระอาทิตย์ตกดินอยู่นะครับ กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ท่านเห็นองค์พระธาตุไหมครับ องค์พระธาตุถ้ามองอย่างเงี้ย พระธาตุจะอยู่ขวามือผม แล้วพระอาทิตย์จะอยู่ซ้ายมือผมนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ย ผมถ่ายหน้า ตรงนี้นะครับ ที่เป็นที่เชื่อมต่อกับ พระธาตุได้นะครับ พระธาตุจะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วพระอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้ก็คือว่าแปลว่าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งซ้ายแน่ๆ นั้นถ้าผมเดินตามแนวตรงนี้ ตามแนวตรงนี้นะ ตรงกระดานเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเดิน ให้ดูครับ ผมจะไม่บิดเบี้ยวช่องไปไหนเลย ไม่ได้เปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ผมเดินตามแนวตรงนะครับ ตามแนวตรงเดะเลย เลียบไปกับ พระวิหารเนี่ยครับ เลียบตรงไปเลย เพื่อที่จะให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนี้ ผมเดินจากนู่นมานะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ผมเดินจากตรงนี้มานะ นู่น อันนี้ผมกลับนะครับ โทษทีนะครับ กล้องผมตั้งอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ ผมอยู่ฝั่งนู้น ก็แปลว่าผมเดินมาฝั่งตรงข้ามกับ กล้องผมแล้ว ก็แปลว่าผมมาอยู่ด้านขวาของ พระธาตุแล้ว แล้วท่านดูนะครับ พระอาทิตย์มาอยู่ข้างขวาแล้วครับ ผมก็เลยหามุมไม่ได้ว่าผมจะทำไงให้พระอาทิตย์ตรงกับ พระธาตุได้ ก็งงว่า เอ้า ในเมื่อผมเดินตามแนวหน้ากระดานมา แล้ว ก็ไม่ได้อ้อมไปไหนเลย แค่เดินหน้าตรงมาเฉยๆหน้าตรงมาอย่างนี้ครับ เลียบพระวิหารเนี่ยมานะครับ แต่ผลสุดท้าย พระธาตุมาอยู่ฝั่งนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ พระอาทิตย์มาอยู่ฝั่งนี้ ใครรู้บ้างครับ ช่วยตอบผมดิ ผมก็หาทางถ่ายไม่ได้เหมือนกัน แล้วงงกับตัวเองเหมือนกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เพราะว่าพระอาทิตย์ขยับเหรอ ขยับยังไงครับ เพราะว่าตามหลักอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ นะครับอันนี้ผมเดินตามแนวตรงนะผมจะเดินไปหากล้องนะแล้วนี้ ผมจะตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้แบบนี้นะครับพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้นะครับ พระอาทิตย์อยู่ฝั่งขวาผมนะครับ ดูนะครับ นี่ผมไม่ได้เดินเบี้ยวนะครับไม่ได้เดินเป็นวงกลมนะครับ ผมเดินเป็นรูปแนวตรงดิ่งเลยนะครับ เนี่ยผ่านหน้า พระวิหารมา ไม่ได้บิดเบี้ยวไปไหนนะครับ พอผมมาด้านนี้ดูนะครับ ผมก็เลยงง พระธาตุอยู่นี่ครับ พระอาทิตย์มาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ ก็เลยงงว่าสถาปัตยกรรมของพระธาตุ เขาสร้างมุมอย่างไงอ่ะมันถึงได้เห็นเป็น ลักษณะแบบนี้ ถ้าเราเดินมาเนี่ยถ้าเราเดินแนวตรงมานะ ยังไงพระธาตุจะต้อง เพราะพระธาตุอยู่นิ่ง แล้วพระอาทิตย์อยู่ด้านหลัง ยังไงพระอาทิตย์ก็ต้องผ่านพระธาตุ เห็นพระธาตุบ้างคือไปอยู่กึ่งกลางของพระธาตุบ้างแต่อันเนี้ย ผมงง ใครตอบผมได้บ้างผมไม่เก่งเลขาคณิตด้วยแล้วไม่รู้ด้วย เพราะผมไม่ได้เดินแนวเฉียงเลยนะ ผมเดินแนวตรงแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับ อ่ะผมเดินให้อีกรอบหนึ่ง พระธาตุอันนี้กล้องผมตั้งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขยับมาให้ตรง เลย ตรงได้เลยตรงช่องทางเลยนะครับ ดูนะครับผมเดินเป็นแนวตรงยิงนะผมเดินตามแนวนี้เลย อ่ะผมเดินไปอย่างนี้เลย พระอาทิตย์หายไปแล้วนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์มาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ผมงง นะผมงงผมหาคำตอบไม่ได้ เพราะเมื่อกี้นะก่อนที่พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์อยู่ข้างบนนี่นะอย่างน้อยถ้าผมเดินมาเนี่ยมันน่าจะเห็นมั่งนะ ว่าพระอาทิตย์มาอยู่ตรงกลางแต่นี่ไม่เห็น อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นธรรมชาติเลยนะครับผมไม่รู้จะหาคำตอบยังไงครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ